ครับผมตอนนี้นะฮะ ท่านผู้กองนะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็กำลังเดินทางเข้ามาในพื้นที่ของอำเภอแม่ใจแล้วนะคิดว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งคงจะเข้ามาในหนองเล็งทรายแล้วนะก็ตอนนี้ ผู้บริหารนะในอำเภอแล้วก็คณะผู้บริหารอบทต่างๆนะก็มาเข้าแถวเตรียมตัวต้อนรับนะเดี๋ยวแหมสักกำจะมี การพายเรือเป็นขบวนนะเป็นเรือนกยุงเป็นเรือยาวสิบสองฝีพายตีใจทำการแข่งขันทั้งหมดเจ็ดลำแล้วก็มีเรือประมงพื้นบ้าน ได้มาพายเป็นแปรขบวนนะมาต้อนรับ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าตัวนะฮะซึ่งตอนนี้ กำลังตั้งขบวนรออยู่นะเดี๋ยวสักพักหนึ่งคงจะมาถึงแล้วครับ อ่า นี่ครับ นำขบวนมาแล้วนะฮะ นี่ครับประเพณีการแข่งเรือ ยาวสิบสองฝีพายนะหนองเล็งทรายอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับ ตอนนี้ มาถึงแล้วครับ กำลังลงจากรถนะ ในอำเภอพิรัตจันทิมาก็ไปทำการต้อนรับนะ
กราบเรียนท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสหกรณ์กระผมนายวีรัตน์จันทร์นายอำเภอแม่ใจรู้เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันเรือพายนกยุงธรรมนัสประเพณีอำเภอแม่ใจประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ตามที่ท่านได้ดำเนินการพัฒนาหนองเล็งทราย ห้าพันห้าร้อยหกสิบสาม ไร่ แปดจุดเก้า ตารางกิโลเมตรในการบูรณาการทุกภาคส่วนเป็นแหล่งต้นน้ำของกวานพะเยา รวมทั้งระบายน้ำ ฤดูน้ำฝนและกักเก็บไว้ใช้ในฤดูแล้งก่อให้เกิดการแนวคิดโครงการปรับปรุงพัฒนาในทุกมิติทั้งหนองเล็งทรายทั้งปางปูเลาะผาแดงป่าเมี่ยงโดยท่านมีดำริให้ดำเนินการรื้อฟื้นการแข่งขันเรือพายประเพณีที่ไม่ได้ดำเนินการมากว่า ยี่สิบ ปีให้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี หกสาม โดยท่านสนับสนุนเรือพายนกยุงธรรมนัส มีที่แห่งเดียวในโลกนี้ก็คืออำเภอแม่ใจเจ็ดลำเท่านั้น อีกทั้งปีนี้ท่านได้ให้การส่งเสริมกวานพะเยาเชื่อมโยงกับหนองเล็งทรายโดยการจัดมหกรรมดอกไม้ริมกวานพะเยาซึ่งดึงนักท่องเที่ยว มาเที่ยวพะเยาเป็นอย่างมากและท่านมีดำริให้ดำเนินการจัดการแข่งขันเรือพายนกยุงธรรมนัส สิบสอง ฝีพายเกิดขึ้นในวันนี้โดยท่านสนับสนุน งบประมาณผ่านสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดพะเยาในฐานะที่ท่านเป็นประธานที่ปรึกษาสมาคมแห่งจังหวัดพะเยาโดยวันนี้คณะทำงานทั้ง หก ตำบล หกสิบหก หมู่บ้าน เจ็ด อปทได้รวมพลังรวมใจกันเป็นหนึ่งตามแนวคิดของท่านที่ให้ท่านให้ทางอำเภอแม่ใจสามัคคีรวมพลังกันพัฒนาตามแนวทางการบริหารจัดการของท่านโดยวันนี้มีการแข่งขันเรือยาว สิบสอง ฝีพายเรือนกยุงธรรมนัสเรือพายประมงพื้นบ้าน การแข่งขันเรือพายหัวใบท้ายบอดและการแข่งขันกองเชียร์ในวันนี้บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิดและปิดการแข่งขันกีฬาเรือพาย นกยุงธรรมนัส ประเพณีอำเภอแม่ใจประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ท่านปลัดจังหวัดพะเยา ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านนายอำเภอแม่ใจ ท่านนายกองค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่น ทั้งหกตำบล ท่านกำนัน ผู้ใหญ่บ้านทุกตำบล ตลอดจนถึงพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจตีเคารพรักทุกๆท่านนะครับ วันนี้รู้สึก ดีใจนะครับ แล้วก็เป็นเกียรติที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดการแข่งขัน กีฬาเรือพายนกยูงประเพณี และร่วมชมการแข่งขันเรือพายนกยูงประเพณีของอำเภอแม่ใจ ซึ่งเขาก็จัดขึ้นทุกๆปี ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคีเครือข่าย การพัฒนาอำเภอแม่ใจคณะผู้บริหาร นายกองค์กรบริหารส่วนปกครองส่วนท้องถิ่น ทุกภาคส่วนรวมถึงการสืบสานนะครับ ที่ได้ร่วมกันสืบสาน รักษาวัฒนธรรมประเพณี และการสร้างการมีส่วนร่วม นะครับ สร้างความสนุกสนานให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวอำเภอแม่ใจของจังหวัดพะเยาเขาครั้งนี้ ขอให้ การจัดงานในครั้งนี้นะครับ ประสบความสำเร็จ อย่างที่หมู่เฮาวางไว้ทุกประการนะครับ สร้างความภาคภูมิใจให้พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจนะครับ ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมดีๆนี้ไว้นะครับ ก็ขอให้รักษานะครับ การแข่งกีฬาเรือ พายนกยูงนะครับของ อำเภอแม่ใจไว้ตลอดไป บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับกับผมขอเปิด ผมเปิดอย่างเดียวมันก็ ก็ว่าปิดเลย <laughs> กระผมขอเปิดและปิดการแข่งขันกีฬาเรือพายนกยูง ประเพณีของอำเภอแม่ใจประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
โอเคครับผมตอนนี้พิธีเปิดและปิดนะฮะ ประเพณีการแข่งเรือยาว สิบสอง ฝีพายก็ได้จบลงแล้ว เดี๋ยวจะมีการแปรขบวนเรือเพื่อต้อนรับ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าในเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม